สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับวันนี้วันอังคารที่ 9 มีนาคม 2564 นะครับก็ฝากทุกคน กดติดตามนะกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมด้วยนะครับก็จะมีอัปเดตคลิปฟุตบอลให้ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใครอยากได้เพิ่มเติมนะก็สามารถแอดไลน์ส่วนตัวมาได้ครับที่ boyji96 นะ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคครับเมื่อวาน ให้ไปที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับให้เชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานนะครับ จบการแข่งขันก็สามารถเอาชนะอตาลันตาไปได้ครับ1-0ต้องบอกว่าช่วงนี้หาทีมหยุดยากจริงๆนะครับสำหรับทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับ พวกเขาทำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับเมื่อวานได้ประตูชัยจากมิลาสคิเนียครับนาทีที่54ก็ชนะไปนะครับเมื่อวานต่ออยู่ครึ่งลูกนะก็ได้เฮเต็มๆไปครับสำหรับอินเตอร์มิลาน <coughs> อ่ะส่วนฟุตบอลวันนี้ครับ เกมกลางสัปดาห์ครับก็จะมีหลายรายการนะแต่ว่ารายการที่ผมจะไป วิเคราะห์กันเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เกมระหว่าง Queen's Park Rangers พบกับ วีคอม Wanderers นะครับ คู่นี้ Queen's Park Rangers ครับทีมอันดับที่ 16 ครับของตารางคะแนน 33 นัดมีอยู่ 43 คะแนน ส่วน วีคอม Wanderers ครับ 34 นัดนะครับ 23 แต้ม ต้องเรียกว่าจ่อครับ จ่อตกชั้นครับนะฮะติดลบถึง 34 ลูกด้วยกัน แสดงให้เห็นถึงปัญหาใน ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับของ วีคอม Wanderers จริงๆนะว่า สู้ทีมใน The Championship ลำบากจริงๆนะครับ ฟอร์มช่วงหลังก็ Queen's Park Rangers นะครับ 5 นัดหลังสุดมีชนะ 2 เกมครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เกม ส่วนฝั่งของ วีคอม 3 นัดหลังสุดแพ้หมดเลยครับแต่ว่าก็เจอทีมใหญ่ๆนะแพ้นอริชแพ้วัตฟอร์ดแล้วก็มีแพ้สโต๊กไปอีก 1 เกมก็แพ้ 0-2 ตลอดก็ <coughs> ช่วงหลังนี่ ยิงประตูได้น้อยนะครับเนี่ยครับ5นัดหลังสุดยิงได้ลูกเดียวแล้วก็ชนะเรดดิ้งได้ครับในบ้านตัวเอง 1-0 คู่นี้ head to head ในการเจอกันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับนะในเกมแรกในบ้านวีคอมเสมอ 1-1 นะครับนอกนั้นก็เป็นพวกเกมกระชับมิตรฮะ เจอกันในลีกจริงๆนู่นย้อนไป 2004 เลยครับในลีกวันครับ ก็นานนะนานเกินไปนะครับผม ก็ดูในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยก็ทั้ง2ทีมนะครับไม่มีปัญหาในการจัดทัพ เท่าไหร่นะครับนะก็ในฝั่งของแนวรุกนี่ มีชาลีออสตินนะครับสำหรับ Queen's Park Rangers นะครับนำทัพเลย ก็ถือว่าตัวก็ดังกว่านะตัวก็ดังกว่าสำหรับ Queen's Park Rangers ตัวดีกว่านะครับชื่อเสียงดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยแฮนดิแคปเปิดออกมาให้ Queen's Park Rangers เหนือกว่าที่ครึ่งควบลูกนะครับ คือทางฝั่งของวีคอมเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ มีปัญหาอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเกมเยือนนะฮะคือโอกาสที่จะทำประตูคู่แข่งได้เนี่ยมันน้อยซะเหลือเกินนะครับส่วน Queen's Park Rangers เนี่ยจริงๆผลงานในบ้านช่วงหลังถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลย นะครับก็ชนะได้ทั้งเบรนท์ฟอร์ดก็มีนะครับแต่ว่ามีแพ้บาร์เซลี่ไปเกมหนึ่งนะครับเป็นทีมฟอร์มแรงก็แพ้ไปด้วยความร้อนแรงนะครับแต่ว่าเกมนัดนี้เนี่ยพวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วเจอคู่แข่งที่ต้องบอกว่าน่าจะขนมกรุบครับในเกมนัดนี้ฮะคู่นี้ ให้เลือกเชียร์ไปที่ Queen's Park Rangers ได้เลยครับผม โอกาสเฮหนึ่งมุมเนี่ยผมว่าเปอร์เซ็นต์สูงครับดูว่าเราจะได้เฮเต็มๆหรือเปล่าครับใครชื่นชอบก็สามารถ ตามได้นะสำหรับคู่นี้นะใครเห็นต่างก็พิจารณากันดูนะครับว่า ยังไงนะครับโอเคครับใครที่ยังไม่มีที่จิ้มที่เชียร์นะครับก็ฝากด้วยนะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปครับสามารถไปสมัครกันได้นะครับเว็บไซต์ดีๆมีโปรโมชั่นมากมายครับลองไปสมัครแล้วก็พูดคุยกันดูได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ